ผู้จัดสาวกรี๊ดลั่น หลังเอมี่กลิ่นประทุมบุกเซอร์ไพรส์วันเกิดสุดพีค เป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและน่ารักกันมากๆ สนิททั้งในจอนอกจอสำหรับนักแสดงสาวเอมี่กลิ่นประทุม ที่ล่าสุดยกเค้กบุกเซอร์ไพรส์วันเกิดถึงบ้านของผู้จัดกีตาร์สิริพิษ ที่งานนี้หลายคนเห็นแล้วทั้งขำทั้งสงสาร เป็นการเซอร์ไพรส์ที่โหดมาก โดยสาวเอมี่ได้เปิดเผยว่า ปีนี้เล่นนางแรงนิดนึงงงตอนแรกก็นัดกันอย่างดีว่าวันเกิดปีนี้ อีกฉันจะดูแลอย่างดีเนื่องจากคุณสามีกับลูกๆนางไม่อยู่ แต่ก็อะนะเข้าใจได้ คงห้ามความคิดถึงไม่ไหวนางเลยตัดสินใจบินตามไปเราก็ แอบเอาเค้กมาให้นางเป่ากับเตรียมของขวัญให้นางก่อนนางบินนิดนึงงง แล้วเวลามันช่างพอดีมาถึงนางกำลังอาบน้ำจ้าทางเราก็ no สน no care ต้องการเซอร์ไพรส์แบบจริงๆบุกขึ้นห้องเลยจ้านอกจากจะได้เสียงกรี๊ดก็ได้คำด่ามาด้วย 555 แล้วไล่เราบอกให้ถือมาใหม่ตอนนางสวยๆ Happy Birthday นะแม่รักที่สุดที่สุดที่สุดจะอยู่ให้ด่าแบบนี้จนแก่จนเฒ่าไปด้วยกันนะ สุขภาพกายแข็งแรงแข็งแรงรวมถึงสุขภาพจิตด้วยขอให้ทุกๆคนรักแม่เหมือนที่แม่รักทุกคนแบบนี้ตลอดไป @กีตาร์สิริพิษผู้ร่วมทีมในการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ @เลซี่เตอร์ @ตาราคเอ็ด @เพลงชานาราดี ด้านกีตาร์สิริพิษก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่ามะรึงงง ตัดเสียงก่อนไหมขอบคุณนะอยู่กับกูไปนานๆนะมีกันแค่นี้รักที่สุด @เอมี่คลินปราทูม thanks for everything.